คือคือไม่ใช่เรื่องจริงนะนะพูดไปแซวกับน้องไปอย่างนั้นคุยกันแบบสนุกสนานน่ะพูดมาเป็นสิบครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุรีพรเนี่ยพูดมาเป็นสิบครั้งยืมให้พี่ห้าล้านทีสามล้านทีสิบล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอ่ะ นี่ผมถึงบอกว่าผมนี่สุดๆนะในเรื่องของความระมัดระวังแล้วแต่ระมัดระวังแล้วก็พลาดจนได้ในการที่ไปโทรศัพท์คุยเล่นคุยหัวกับน้องเขาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมต้องระมัดระวังรอบคอบยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ที่จะทำกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ความเสียหายต่อท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าท่านนายก
สรุปแล้วท่านนายกทราบเรื่องนี้หรือยังครับพี่แรมโบ้
ทราบครับทราบครับ
แล้วท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านไม่มีอะไรท่านบอกว่าให้ระวังเรื่องการการโทรศัพท์ ให้ระมัดระวังเรื่องการโทรศัพท์เพราะจะมีคนอัดคลิปอัดเสียงให้ระวังและให้เป็นตัวอย่างให้เป็นบทเรียน ให้เป็นบทเรียนว่าว่าต่อไปนี่อย่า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 ไปโทรศัพท์คุยเล่นคุยสนุกสนานอย่างนี้อย่าทำ เราก็โทรไปแซวเล่น ว่าเฮ้ยมีตังค์หรือเปล่า พี่ติดหนี้เขาตอนสิบห้าล้านสิบห้าล้านตอนเลือกตั้งอ่าพี่ก็แซวเล่นนะฮะเนี่ยสู้กับลงแป้งหมดไปร้อยๆคือคือไม่ใช่เรื่องจริงนะนะพูดไปแซวกับน้องไปอย่างนั้นคุยกันแบบสนุกสนานน่ะ แล้วก็ทำท่าดูเหมือนจริงๆพอเออผมทำเสียงเล็กๆเนี่ยเพราะผมกินอาหารอยู่กับเพื่อนผมไม่อยากให้เพื่อนได้ยินผมก็เดินออกไปมุมๆผมก็พุมไปเบาออกไปหลบมุมเลยผมก็พูดเบาๆกับจุรีพร เสียงมันก็เลยดูเหมือนกับดูเหมือนกับว่าผมกระซิบกระซับไม่ใช่ เป็นการพูดในสไตล์ที่คุยกับปกติอะจุรีพรเขาจะรู้ดีเดี๋ยวให้เขาให้ให้สัมภาษณ์เองว่าผมเป็นคนพูดอย่างนี้พูดมาเป็นสิบครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุรีพรเนี่ยพูดมาเป็นสิบครั้งยืมให้พี่ห้าล้านทีสามล้านทีสิบล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ แต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกจุรีพรว่า พูดเด็ดขาดเลยนะว่าอย่าเที่ยวเอาคนมาขอโควต้าพี่ไม่มีอำนาจ ใครมาเดี๋ยวพี่ดักจับนะ แม้ไอ้ครั้งคนที่เราไปจับกุมแล้วก็ไอ้ชุดไอ้กองไอ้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 ยาไอ้ใหญ่ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมังกือทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็มีคนเชื่อมมาหลายราย อยากจะขอให้ผมเคลียร์คดีให้ผมบอกผมไม่เอาให้ร้อยล้านก็ไม่เอา แม่ถามดิว่าผมทำงานตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยมีคนเสนอให้เป็นร้อยร้อยล้านให้เคลียร์คดีผมยังไม่เอาเลย ก็อะไรกับเงินที่แค่นี้เนี่ยที่จะมาคุยกับจุรีพรมันจิ๊บจอยเงินสำหรับถ้าจะเอานะ
จะมีพยานหรือหลักฐานอะไรยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นการพูดเล่นกันไม่ได้เป็นการพวกต่อรองโคว
การที่เขาอัดคลิป
ก็ให้สังคมเป็นคนดูแล้วกันค่ะเพราะว่าพูดไปก็ตามที่พี่ให้ข่าวไปแล้วแล้วพี่ก็ไปขอโทษพี่แรมโบ้ว่าขอโทษที่ทำตัวไม่ปรับ ไม่ได้ระมัดระวังแล้วก็คิดด้วยว่าตัวเองไม่ได้มีความลับอะไรนะคะก็เลยเปิดสปีกโฟนค่ะ
ในส่วนของคลิปเสียงครั้งนี้ครับผมสรุปแล้วพี่โบ้โทรมาหาใช่ไหมครับ
คลิปที่หลุดมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นโควต้าในการกดดันไหมคะ
ใช่ค่ะพี่โบเป็นคนโทรมา แต่พี่ทานข้าวอยู่พี่เลยเปิดโฟนแต่แต่ที่พี่เปิดโฟนเพราะคิดว่ามันไม่ได้มีความลับอะไรนะคะ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal ยุคน หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
แรมโบ้บอกว่าพลเอกประยุทธ์บอกให้ระวังครับ พลเอกประยุทธ์บอกให้คุณแรมโบ้ระวังในเรื่องของการใช้โทรศัพท์และให้ระมัดระวังเรื่องของการพูดล้อพูดเล่นพูดจริง นักข่าวก็เลยสอบถามคุณแรมโบ้ว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วหรือยัง คุณผู้ชมครับคุณแรมโบ้บอกว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วนะฮะนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงเรื่อง เรื่องมันกระทบกระเทือนกับภาพลักษณ์ของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีและเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อครหาเรื่องการทุจริตด้วยแรมโบ้บอกว่าพลเอกประยุทธ์บอกให้ระวังครับ พลเอกประยุทธ์บอกให้คุณแรมโบ้ระวังในเรื่องของการใช้โทรศัพท์และให้ระมัดระวังเรื่องของการพูดล้อพูดเล่นพูดจริง นี่คือคำพูดของแรมโบ้นะฮะบอกว่า นายกบอกว่าให้ระวังเรื่องของการใช้โทรศัพท์คือถ้าแรมโบ้พูดออกมาแบบนี้ก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์เชื่อ ในสิ่งที่แรมโบ้กับจุรีพรพูดใช่หรือไม่ ว่าทั้งสองคนแค่หยอกล้อกัน ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นก็เลยบอกว่าให้ระมัดระวังนะเรื่องของการใช้โทรศัพท์แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการพูดหยอกล้อเพราะอาจจะถูกบันทึกเสียงแล้วก็หยิบไปเป็นประเด็นในการโจมตีหรือว่าตรวจสอบได้คุณผู้ชมครับ ฟังแบบนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคือเรื่องนี้มันจะจริงหรือไม่จริงมันจะพูดเล่นหรือไม่พูดเล่นมันก็ควรมีการตรวจสอบกัน อย่างละเอียดยิบเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องการทุจริตและตอนนี้คุณแรมโบ้ก็ได้รับการมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์ให้มาตรวจสอบการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาเกินกว่าแปดสิบบาทด้วยจะจริงอย่างที่แรมโบ้ว่าเอาไว้หรือไม่ว่าพลเอกประยุทธ์บอกแค่ว่าให้ระมัดระวังตัว ส่วนหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์จะแถลงหรือให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อย่างไรหรือจะตรวจสอบเรื่องนี้ขนาดไหนต้องติดตามดูกันต่อไปครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดแรมโบ้อีสานหรือว่าสุพรอัฏฐาวงศ์พร้อมด้วยคุณสุริพรนะครับได้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับคนแอบบันทึกคลิปเสียงลับแล้วก็นำไปเผยแพร่นะครับบอกว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับพร้อมกับย้ำนะครับว่าบทสนทนานั้นไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เพียงการหยอกล้อกัน ธรรมดาของน้องลีกับพี่โบ้เท่านั้นนะครับและที่สำคัญก็ยังไม่ได้มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นแต่ประการใดนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนสื่อแบบ Easy ยุคนทีมข่าว Easy New และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคนวิเศษสังนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะมีสองแบบนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้าเพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไปข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไงเอ่อ มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy Yukhon ทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกินสี่สิบชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกินสี่สิบชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกินสี่สิบชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุขความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะโอ้โหวันหนึ่งขายได้สี่สิบชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่าไอไออาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละสองร้อยยี่สิบครับ ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคนนะครับนะยุคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละส องร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็เพียงแค่ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับสอบถามมากับทีมงานหรือไม่ก็ inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยรีมเอาตังค์ให้พี่ยืมสิบยี่สิบล้านสิ คือเป็นเรื่องปกติของพี่โบที่แซวน้องแกบอกเงินคนอื่นกูไม่เอาเอาเงินน้องสาวพี่นี่แหละอันนี้ก็คือพี่โบจริงๆค่ะ ก็ได้มาในวันนี้ก็ บอกตรงๆเลยว่าอยากจะขอโทษพี่เขาว่าทำอะไรให้พี่เขาเดือดร้อนซึ่งเราก็รักพี่เขาจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายกันนะคะซึ่งก็ยินดีนะคะที่จะขอโทษพี่เขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่หวังดีที่นั่งอยู่ข้างๆเราอาจจะแอบอัดคลิปแต่คลิปที่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะมันเป็นแค่เหมือนหยอกกัน คนเรามีความลับไม่มีใครเปิดโปงหรอกค่ะอันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ทราบนะคะอยากให้พี่น้องรู้ว่า เราสองคนคือพี่น้องกันไม่ได้มีอะไรก็ตั้งใจที่จะมาขอโทษพี่โบ้เขาค่ะ ซึ่งเราก็ กับพี่โบ้นี่ยอมรับเลยว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆนะคะมันไม่มีเจตนาพี่เขาก็ไม่ได้มายืมเงินหรอกคือแกล้งหยอกหยอกทุกครั้งเอ้ยลิงเอาเงินให้พี่ยืมหน่อยสิ เราก็มันเป็นคำพูดที่พี่พูดพี่โบ้นี่ชอบพูดติดหูมาตลอดนะคะซึ่งมันไม่ ไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะต้องมาปิดบังนะคะ ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ ดิฉันก็นอนไม่หลับค่ะเพราะว่าเกรงว่ามันจะเรื่องบานปลายตัวดิฉันเองมันก็ไม่ดีมันมันก็ไม่ดีเป็นผลดีต่อพี่เขาด้วยนะคะก็ก็อยากจะเรียนพี่น้องทุกๆคนให้ทราบนะคะว่าลีกับพี่โบ้คือพี่น้องกันจริงๆพูดเล่นพูดหยอกกันมาตลอดไอ้เรื่องยืมเงินทุกครั้งพี่โบ้โทรมาก็จะพูดเล่นอย่างนี้ตลอดไอ้รีมเอาเงินไหมพี่ยืมสิสิบยี่สิบล้านมันเป็นคำพูดเดิมๆที่พี่โบ้อ่ะเขาอ่ะคือหยอกเรา นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ ส่วนเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยก็คือประมาณว่าก็เห็นพี่เขาออกข่าวโคมโคมใครก็รู้จักหมด เราก็ถึงแซวพี่เขาไปพี่ขอลอตเตอรี่บ้างนะ ไม่ได้พูดครั้งนี้ทุกครั้งก็จะแซวพี่เขาแต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อยเพราะว่าพี่เขางานเยอะนานๆจะได้คุยกันครั้งหนึ่งค่ะก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาเหมือนกับว่าปิดบังดิฉันก็ไม่นึกว่าใครจะเป็นคนมานั่งอัดคลิปกันขนาดนี้ ด้วยความที่ว่าเรา เราพูดตรงๆค่ะเราไม่ได้มีความลับกันเราก็เลยเปิดโฟนฟังเพราะกำลังนั่งกินข้าวอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนอัด เพราะที่นั่งอยู่ก็มีแต่ลูกน้องคนขับรถแล้วก็ผู้ติดตาม แล้วก็โต๊ะข้างๆอยู่ ใกล้ๆกันที่โต๊ะกินข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็พอจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนอัดกำลังตามอยู่แต่ปรากฏว่าปิดมือถือไปนะคะ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถแอดไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal ยุคน หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
จุกรู ขอให้อับวิญญาณแตงโมช่วยลงโทษไอ้พวก ที่เข้ามาด่าพี่เดชาในขณะที่พี่เดชากำลังช่วยแตงโมค้นหาความจริงขอให้หักคอมัน ขอวิญญาณให้วิญญาณน้องแตงโมดลบันดาลให้ นะเอ่อพี่เดชาค้นหาความจริงหาพยานหลักฐาน เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้สาธุแตงโมช่วยพี่ด้วย นะครับ ขอให้วิญญาณของน้องแตงโมช่วยพี่ด้วย พี่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาคนผิดมาลงโทษถึงแม้ทุกวันนี้จะมีคน อะไรมานั่งด่าพี่เดชาใน Facebook และใน TikTok ขอวิญญาณน้องแตงโมจงช่วยหักคอพวกอัปปี สาธุขอให้แม่งชิบ ไปซะจุกรู จุกรู นะครับนะนะครับพี่จะทำหน้าที่ของพี่เต็มที่ นะกรรมใดใครก่อก็ต้องรับกรรมรับเวร นะครับว่าแล้วก็ยิวยิวจุกรู ยิวจุกรูนะครับเห็นไหมครับ ต้องรับกรรมรับเวร นะครับ นะ ผมเนี่ยจะ ทำทุกอย่างเพื่อให้แตงโม ไม่ต้องตายฟรีและต้องได้รับความเป็นธรรมกลับมาจุกรู จุกรู จุกรู จุกรูนะครับเวรจำมีจริง นะครับยิวยิวนะครับทุกคนต้องได้รับกรรมเวร ที่ก่อไว้ นะครับบอกแล้วไม่ต้องห่วง ใครเป็น เอฟ ซี แตงโมนะครับถ้าคุณมีพยานหลักฐานมีหลักฐานต่างๆอะไรต่างๆมาหาพี่เดชาหรือมาหาลุงเดชา นะครับ เอาหลักฐานมานะครับนะเอามาให้ผมถ้าไม่เชื่อใจผมผมพาไปพบเอาไปให้ผู้กำกับ นะครับนะเข้าใจนะ และก็วิญญาณแตงโมช่วยหักคอไอ้พวกไปที่เข้ามาด่าพี่ใน Facebook และในไลฟ์สดด้วย ขอให้มันตกนรกหมกไหม นะเอ่อเกิดอุบัติเหตุตายแล้วหาคนทำผิดไม่ได้นี่นะครับนะนี่ฮะ เราของเรานี่มีทั้งขอพรและก็สาปแช่ง รายการเราเป็นรายการเดียวที่มีทั้งขอพรจากแตงโมและสาปแช่งนะครับเป็นรายการที่สุดเท่ เท่ซะจะไม่มี จุกรู จุกรูขอให้อับวิญญาณแตงโมช่วยลงโทษไอ้พวก ไอ้ที่เข้ามาด่าพี่เดชาในขณะที่พี่เดชากำลังช่วยแตงโมค้นหาความจริงขอให้หักคอมัน ให้มันตกนรกหมกไหมสาธุขอให้แม่งไอ้อ่านะครับ นะครับ
ไส้อั่วยุคนไส้อั่วจะมีแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสนับสนุนทีมข่าว Easy ยุคน สามารถ add ไลน์ Easy ยุคนเข้ามาได้เลยค่ะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถ inbox เข้าไปในเพจ Easy ยุคนและเพจ Normal ยุคนค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ
ถามหน่อยครับว่ากุนซือนะไอ้ที่บอกว่ามีกุนซือต่างๆเนี่ยเทียบกับไอ้จอมบงการนะครับที่จะวาดให้คดีไปทางไหนเนี่ยอันไหนดูร้ายแรงกว่ากันนะครับ เอาบอกตรงๆเลยครับรอบนี้ผมเอาคืนครับเพราะว่าไงครับ เรื่องนี้ผมเก็บไปตั้งนานแล้วแล้วผมน่าจะเคยพูดผ่านสื่อแล้วว่าผมมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าผมพูดออกไปทัวร์แล้วไม่ลงตำรวจไม่รู้ว่าพี่ๆคนไหนจำจำได้บ้างนะผมเคยพูดอย่างนี้ไว้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วผมก็เก็บไว้เพราะผมก็คิดว่าเออไม่อยากจะไปพูดอะไปพูดแล้วเดี๋ยวก็เขาก็เสียหายนะครับแต่ว่าวันนี้ครับหาเรื่องมาหาผมเองอะนะครับก็รับไปบ้าง คือจริงๆแล้วเรื่องนี้นะผมมาไปทำเรื่องอื่นอยู่ผมไม่ได้ทำเรื่องแตงโมก็หลายวันทุกคนก็เห็นข่าวแล้วผมไปตามเรื่องเอ่อตำรวจที่รีดเงินนะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยไปไม่รู้กุนซือของตำรวจคือใครนะครับมาวางแผนดึงผมกลับมาเองนะครับดึงผมกลับมาเองวันนี้ผมก็เลยแฉเลยนะครับว่าวันที่ผมไปให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับวันนั้นมีผู้การอยู่ในห้องผู้กำกับอยู่ในห้องตำรวจอีก สองสาม คนพนักงานสอบสวนคนหนึ่งอีก สองสาม คนผมไม่รู้ว่าใครนะครับก็ได้มีการคุยกับผมแล้วก็บอกกับผมตรงๆเลยว่าต้องการให้ผมเนี่ยนะครับมาให้การ นะครับว่าปอกับเบิร์ดที่มาปรึกษาผมเนี่ยไม่มีพิรุธ เขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่นี้เองผมบอกเฮ้ยผมจะให้การอย่างนั้นได้ยังไงครับถ้าผมไม่ให้การอย่างนั้นนะเดี๋ยวคุณก็เอาคำให้การผมเนี่ยเอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้ นะครับผมก็บอกผมไม่ให้การอย่างนี้ไม่ได้ นะครับผมก็ให้การได้แค่นะผมบอกเขาว่าผมให้การได้แค่ว่าเขามาปรึกษาผมแล้วก็พูดอย่างที่เขาออกสื่อจริงแค่นี้แต่ไปลงรายละเอียดว่าพิรุธไม่มีพิรุธอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปรับรองใครผมทำไม่ได้
ที่เข้าไปให้การตำรวจ เห็นว่าก็มีการพูดที่ที่เมื่อกี้บอกว่า ให้บอกว่าสองคนเนี่ยไม่มีพฤติกรรมต้องสงสัยไม่มีพิรุธเรารู้สึกยังไงที่เขาให้มาพูดเรา
แปลกดีครับผมรู้สึกแปลกใจแน่นอนว่าให้มาบอกว่าไม่มีพิรุธนะครับผมก็รู้สึกอุ้ยแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมถึง ถึงเอ่อมาบอกให้เราให้การแบบนี้นะครับคือด้วยประสบการณ์ของเราอ่ะเราก็รู้แล้วครับว่าโน้มเอียงไปทางไหน ประชาชนทุกคนที่ติดตามข่าวที่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับถามหน่อยครับว่ากุนซือนะไอ้ที่บอกว่ามีกุนซือต่างๆเนี่ยเทียบกับไอ้จอมบงการนะครับที่จะวาดให้คดีไปทางไหนเนี่ยอันไหนดูร้ายแรงกว่ากันนะครับก็เดี๋ยวเอ่อ ไปถามผู้การก่อนครับว่าไม่ได้พูดแบบที่ ในในห้องนั้นนะครับไม่ได้มีการพูดอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์วันนี้จริงนะครับไปถามก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันกับผมต่อนะครับ
แต่ต่างคนต่างยืนยันว่ามันไม่ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐาน
ก็ให้เขายืนยันก่อนครับเอาเอากล้องไปถ่ายเขาก่อนดูหน้าเขาก่อนให้เขาปฏิเสธมาให้เต็มๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยผมอีกทีนึง
คนพูดนี่เป็นผู้การหรือผู้กำกับคะ
วันนั้นมีอยู่กันหลายคนนะครับมีอยู่กันหลายคนนะครับผู้กำกับไม่ได้เป็นคนพูดแน่นอนแต่ผู้กำกับอยู่ด้วยแน่นอนเพราะผู้กำกับเหมือนกับเป็นลูกน้องอะนะครับมีคนที่ใหญ่กว่าเขาก็นั่งหน้า เจียมเจียมอยู่นะครับ
จะฟ้องดำเนินคดีไหมคะ ถ้าเกิดฝั่งนั้นไม่ยอมรับ
ฝั่งนั้นไม่ยอมรับ
ฝั่งตำรวจบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้
เอาก็ให้เขาไม่เคยพูดมาก่อนสิมันไม่ถึงก็ต้องฟ้องดำเนินคดีหรอกครับแต่ผมมีวิธีทำให้เขาออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
อืม
ให้ให้ให้เขาบอกมาก่อนว่าว่าไม่เคยครับ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถแอดไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal ยุคน หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
ฟังจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็อดสงสัยไม่ได้ถ้าคำพูดของทนายตั้มเป็นเรื่องจริงนะครับเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมตำรวจถึงต้องไปขอให้กับทนายความชื่อดังอย่างทนายตั้มเนี่ยไปพูดแบบนั้น คุณผู้ชมครับการเคลื่อนไหวในวันนี้ของทนายตั้มหรือว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นน่าสนใจเป็นอย่างมากไปออกรายการชื่อดังแล้วก็แฉ ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมในการทำงานบางอย่างซึ่งแน่นอนครับสังคมจะตั้งข้อสงสัยทันทีว่าตำรวจทำไมถึงไปขอ ให้ทนายตั้มเนี่ยทำแบบนั้นก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทนายตั้มนั้นจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นกุนซือให้กับทั้งห้าคนบนเรือของคุณแตงโมหรือไม่เจ้าตัวก็ออกมายืนยันนอนยันนั่งยันว่าไม่ได้เป็นกุนซือและไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำแบบนั้นเนื่องจากครอบครัวของทนายตั้มมีความสนิทสนมและเอ็นดูคุณแตงโมมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ทนายตั้มบอกว่า ยอมรับว่ามีโอกาสพบปะกับไฮโซปอกับนายโรเบิร์ตจริงนะครับ แต่เป็นการพูดคุยกันเท่านั้นเนื่องจากว่าทั้งสองคนได้มาปรึกษาในเรื่องของคดีแต่ทนายตั้มเองก็ไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไรออกไปย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นทนายตั้มก็ถูกตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยเรียกไปสอบ และทนายตั้มก็เลยแฉบอกว่า ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนั้นบอกให้ทนายตั้มเนี่ยไปให้ข้อมูลกับสื่อหรือว่าไปให้ข้อมูลในพื้นที่สาธารณะ ว่าปอกับโรเบิร์ตนั้นไม่มีพิรุธคุณผู้ชมครับ ฟังจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็อดสงสัยไม่ได้ถ้าคำพูดของทนายตั้มเป็นเรื่องจริงนะครับเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมตำรวจถึงต้องไปขอให้กับทนายความชื่อดังอย่างทนายตั้มเนี่ย ไปพูดแบบนั้นว่าปอกับโรเบิร์ตไม่ได้มีข้อพิรุธ สังคมจะตั้งข้อสงสัยได้หรือไม่ว่าตำรวจ มีลักษณะการทำงานเหมือนกับจะช่วยเหลือหรือเปล่า อ้าวสังคมก็ต้องตีความนะครับเหมือนจะช่วยเหลือปอกับโรเบิร์ตหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาตำรวจเองก็ยืนยันนะครับว่าดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมตามกฎหมายกับทั้งสองฝ่ายนะครับแต่พอทนายตั้มออกมาแฉแบบนี้และตำรวจไป ไปขอให้ทนายตั้มพูดอย่างนั้นจริงเหรอ และตำรวจจะไปขอทำไมมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เหรอที่ทนายตั้มเขาจะได้ใช้วิจารณญาณของตนเองออกไปพูดว่าปอกับโรเบิร์ตนั้นเขามีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือว่ามีพิรุธหรือไม่เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทนายตั้มเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคดีของคุณแตงโมนั้นเนี่ยนะครับมีประเด็นข้อสงสัยเนี่ย เยอะแยะไปหมดและทำไมล่ะและทำไมคุณผู้ชมครับตำรวจถึงต้องมาขอให้พูดแบบนั้นแล้วขอให้พูดแบบนั้นจริงหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ไส้อั่วจะมีแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon และเพจ Normal ยุคนค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ